La mano arriba, cintura sola, da buena buena, salta duro, no dejes sola, que yo soy la empieza, mueve la cabeza, sacude duro.
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะกับบรรยากาศการเปิดคลิปของเราวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวที่หัวหินค่ะ กับงาน Hua Hin Old Days หรือว่าวันเก่าๆของหัวหินนั่นเองนะคะ จัดขึ้นที่ด้านหน้าของห้าง Bluport Resort Mall ค่ะ ในงานก็จะมีดนตรีให้ฟังกันหลากหลายเลยนะคะ เริ่มจากช่วงหัวค่ำก็เบาๆกันก่อน แล้วก็ค่อยไปสนุกเหมือนตอนที่เราเปิดคลิปให้ดูไปนะคะ ในงานก็จะมีโซนของการช้อปปิ้งนะคะ โซนของ อ่า งานอาร์ต งานศิลปะให้ชมกันนะคะ แล้วก็ของกินหลากหลายมากเลย ตรงนี้นะคะเรามาดูกันที่ส่วนแรกของโซนอาหารก็จะเป็น บูธจำหน่ายเบียร์นะคะ แล้วงานนี้เขามีเบียร์แจกฟรีด้วยนะคะ สำหรับคนที่มาลงทะเบียนในงานทำตามกติกาการลงทะเบียนก็รับคูปองไปรับเบียร์ฟรีเลยนะคะ ท่านละหนึ่งแก้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของหัวค่ำดนตรีก็จะฟังสบายๆก่อนนะคะ เป็นแนวอะคูสติกนะคะ เป็นกีตาร์นะคะ กับคาฮองนะคะ เรามาดูของกินกันต่อเลยค่ะ ถัดไปด้านในด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นบูธของกินหลากหลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่นี่เลยค่ะ ร้านแรกนะคะ ร้านปลาเผาค่ะ แล้วก็ ข้าวโพดปิ้ง แล้วก็ผลไม้หลากหลายนะคะ ราคาเบามากๆ เมื่อกี้เห็นไหมคะ ปลาเผาตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เป็นชุดนะคะ เป็นเมี่ยงปลาเผาชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผลไม้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไข่เจียว บอกเลยว่าร้านนี้คุ้มมาก แล้วก็คนเข้าเยอะมากนะคะ เป็นไข่เจียวแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้เราได้ตักเครื่อง ได้เต็มที่เลยว่าเราอยากใส่อะไรเข้าไปในไข่เจียวบ้างนะคะ ข้างๆกันก็จะเป็นร้านหม่าล่านะคะ เป็นหม่าล่าแบบปิ้งย่างนะคะ ร้านนี้เด็ดเหมือนกันค่ะ เราชิมแล้วนะคะ หม่าล่าเขาแบบอร่อยมากเลยนะคะ กลมกล่อมค่ะ ถัดไปนะคะเป็นร้าน The Pot Bucket ค่ะ ร้านนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาขายดีมาก เพราะว่าเห็นลูกค้าในงานเนี่ยเดินถือกันเยอะมากเลยนะคะ ร้านข้างๆนี้นะคะก็เป็นอีกร้านที่ขายดีไม่แพ้กัน เพราะว่าเป็นเมนูอาหารอีสานค่ะ เหมาะกับบรรยากาศช่วงหน้าร้อนอย่างนี้มากเลยนะคะ และที่เห็นไฟกระพริบวิบวับอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านหม่าล่าทั่งนะคะ บอกเลยว่าเผลอไม่ได้ค่ะ เผลอเมื่อไรเขาปิดร้านกลับ เพราะว่าขายหมดไวมากนะคะ เป็นร้านที่อร่อยมากนะคะ ตัวเราเองก็มาทานกันทุกครั้งที่มาเจอร้านนี้นะคะ อยู่สุดซอยในโซนอาหารแถวแรกนี้นะคะ มาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีป๊อปคอร์นจาก อ่า Bluport Cineplex นะคะ ตรงนี้ข้าวเหนียวมะม่วงน่าทานมากๆเลยค่ะ ในงานนี้เราไม่ค่อยเห็นร้านของหวานกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังหาทานได้อยู่ แล้วก็เป็นเมนูขึ้นชื่อของประเทศไทยเรานั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วเป็นช่วงที่มะม่วงอร่อยมากๆนะคะ ข้างๆกันนะคะ เป็นร้านที่ลูกค้าในงานถือเดินทานกันเยอะมากเหมือนกัน เป็นเมนูที่ทานง่ายนะคะ เป็นเมนูไก่ค่ะ ร้านกระตากนะคะ มีไก่หลากหลายเลยนะคะ ไก่สไปซี่ ไก่ซอสเกาหลีหลากหลายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามกับร้านกระตาก็จะมีบาร์บีคิวค่ะ เมนูเขาก็หลากหลายเหมือนกัน หมูไก่เนื้อนะคะ น่าทานมากๆเลย ทำกันให้ทานสดใหม่ตรงนี้เลยนะคะ เรามาเดินชมอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของเวทีก็จะเป็นนี่เลยค่ะ น่ารักไหมคะ เป็นรถแร็กเก้เลยนะคะ น่ารักน่านั่งน่าแวะเข้าไปทานมากเลยนะคะ เป็นเมนูหลากหลายมากเลย ฮิปปี้บาร์ค่ะ ให้บริการกันอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างเวทีค่ะ เรามาเดินเที่ยวชมฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราเสร็จทางด้านของโซนอาหารไปแล้วนะคะ มาดูในส่วนของของที่ระลึกของฝากของใช้เสื้อผ้ากระเป๋านะคะ เป็นโซนช้อปปิ้งกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีการตกแต่งมีมุมถ่ายรูปสวยๆน่ารักๆเยอะมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็ในงานวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งและวันที่สองเมษายนก็จะมี photo booth ที่เป็นวิดีโอสามร้อยหกสิบองศามาให้บริการฟรีด้วยนะคะ ในโซนนี้นะคะก็มีของให้ช็อปกันหลากหลายมากเลยนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋านะคะ งาน handmade งาน craft ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีร้านทำเล็บด้วยนะคะ ใครเดินหาของอร่อยๆทานจนเหนื่อยแล้วนะคะ ใครเดินช้อปปิ้งจนเหนื่อยแล้วนะคะ ก็สามารถแวะร้านทำเล็บได้นะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็คิวว่างอยู่นะคะ แต่ได้ข่าวว่าปกติแล้วคิวเขาจะแน่นมาก ต้องมีการจองล่วงหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากการทำเล็บแล้วนะคะ เราก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะที่สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะคะ ก็คือ Art Village หรือการโชว์งานศิลปะของบ้านศิลปินนั่นเองนะคะ ด้านในก็จะมีงานศิลปะภาพเขียนภาพสีน้ำนะคะ ให้เราได้ชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ได้เดินพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ หลังจากที่ทานของอร่อยเสร็จแล้วช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีบูธกิจกรรมการระบายสีปูนปลาสเตอร์นะคะ paint กระเป๋า paint รูปนะคะ ให้น้องๆเด็กๆได้มานั่งทำกิจกรรมกันตรงนี้นะคะ มาใช้เวลากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พักผ่อนกันตรงนี้นะคะ ยังไงนะคะลองมาเที่ยวชมงาน Hua Hin Old Days กันนะคะ จัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาและ หนึ่งสอง เมษายน และจะมีการจัดงานอย่างนี้ในทุกๆต้นเดือนนะคะ จัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ รอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเดือนหน้าจะจัดวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ งานดีดนตรีเพราะอาหารอร่อยไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ ไปชมบรรยากาศส่งท้ายกันเลยค่ะ ว่าจะมันขนาดไหนกับวงดนตรีช่วงค่ำนะคะ แล้วยังไงมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
La mano arriba, cintura sola, Mueve la cabeza, sacude duro, balanza que más locura, morena, ven más lado, que pica para pero que me se futuro, balanza que más locura, morena, ven más lado, que pica para. Oi, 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 oi.